สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับวันนี้พวกเราได้รับคำท้าจากช่องพี่
ับ
Bie the ska ให้กินผักสด challenge นะครับ และนี่คือโฉมหน้าผักของพวกเรา
เนี่ยผักเนี่ยโดนละกัน
ผักอะไรวะ
ผักบุ้ง
เจมส์เห็นตรงนู้นไหมไปเล่นตรงนู้น
เริ่มไม่ใช่แล้ว
มาอย่ามารอช้า
คันจริง
เอาน้อยออกกันเลยดีกว่า
อ่ะมาอุน้อยออก
น้อย เป็นคนแรกครับ
เอาแรกเอาแรกเลย
หนึ่ง
ผม
ออกออกไม่ใช่ ผมคนแรกนะครับเดี๋ยวผมขอกินแครอทอันนี้
เป็นกระต่ายหรือเปล่า ไม่ใช่นะ
กระต่ายปัญหา เนี่ยเดี๋ยวเราจะมากินนะ
เอ้ยแข็ง
ผัก
กินตรงข้างบนนี่
ผัก ร้อนผัก
โอ้ต้องต้องหมุนเป็นเกลียวอะไรเลยเนี่ย
โลภมากอะโลภมาก
หลอกมากลากหาย
ฟันหายเลย
เรามาไป
ไอเจมส์รสชาติเป็นไง
อร่อย
โอ้
ไม่มีหมูเขียวนะ
เอาไม่มี
มันมาอร่อยมากเลยมันไม่หวานไม่เขียวไม่อร่อย
ไม่ เขาไม่รู้เรื่องจะพูดอะไรเนี่ย ต่อไปตาซีนนะครับ
ครับเลือกอะไรเอาข้าวโพด ล้างครับ
นะเพื่อความอร่อย รสชาติไง มันตื่นมากมันตื่นมันหวานนะ
หมด อันนี้คือน้ำจิ้ม
มันจุ่มน้ำอร่อยขึ้นนะ
น้ำเค็มไง
ขี้มือล้วนๆ
รสชาติเป็นไงบ้าง
คุณว่าเลิกกิน ตอนแรกบอกหวานหวานด้วยเหรอ
ขี้มือล้วนๆเนาะ
โอ้ยอย่าพูดดิ ถึงไม่ลอง ต่อไปตาบอลครับ
อะไรอะไรดีอะไร
เอาแตงกวา
อันนี้โอ้โหเลือกอันใหญ่สุดด้วย
ล้างล้างล้างให้ล้างล้างล้างเออดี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 เยี่ยมดีเยี่ยมเออกินเข้าไป
เฮ้ย ลืมลืม ติดกระดุม
นี่ เอาเกินเกินเออ
โอ้โห อย่างนั้นแหละเอาช้อนมาขูดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยพอแล้ว
หวานเหรอบอลหวานเหรอเอาเอาอีกเอาอีกหวานหวานเออเออ
เอออย่างนั้นแหละ
เออ โอ้รีบกินว่ะ
อร่อย
ต่อไปตาผมนะครับ
ปลาทิวอินดี้
ดีปะ
กาดขาว
เออเอาผักกาดขาวได้แหละ
อ่า
นี่นะครับผักกาดขาว
ผักกาดขาว
ไม่ต้องล้างหรอกนะอย่างเงี้ย
เอ้ยไม่ต้อง
พาราละเล็มเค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 ็ม
ล้างเถอะล้างเถอะ ดูว่าเป็นไงบ้างครับ
อืมก็ รสชาติมันจืดๆครับแต่พอกินไปกินมาเริ่มมีขมนิดนึง
ไม่นิดอ่ะ
อ่ะ
เยอะเลย
เยอะเลยอ่ะต่อไปตาผมนะครับ
อีกรอบนึงเอาอะไรดี
เฮ้ยเจมส์จะกินอะไรนี่เหรอเห็นมอง
ตบมือ
เราเล่นอันนี้อันนี้อันนี้
เอา เอาวาง
เราเล่นจะเอาอันนี้
อ้าวโหย
ครับเดี๋ยวผมจะกินเลยครับ
เฮ้ย โอ้โหอย่างแอปเปิ้ลเลย
เฮ้ย
โอ้โห
อีกคำ ครับอีกสักคำโชว์กล้องอีกสักคำเอออีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
แอปเปิ้ลเลย อ่าอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ไม่ได้ อีกคำหนึ่งอีกแจม
คำหนึ่งจ้ะ
อันนี้ครับผมไม่ไหวจริงๆนะครับเผ็ดมากฮะเผ็ดแบบแสบคอครับถ้าสมมติเอากัดนะฮะแล้วมันอยู่ในปากแล้วเอาสูดลมเข้าไปปุ๊บแสบคอแล้ว
มาต่อไป ผมขอกินผักบุ้ง
เป็นเตา
อายุล้านปี
เตาไปกินเตา
สองปี
อืม
ไม่คันเหรอ ผักบุ้ง
ก็คันปากจังเลยโอ้ย อันนี้อันนี้อันนี้นะครับผมขอกินบ่อยครับอร่อยดีกินกับหมูกระทะ
ตามผมแล้วนะครับ
เอาอันนี้
เอาอะไร
ผักที่ตรงข้ามกับผัก
ผักอะไรอ่ะ
ผักชี
ไป ไหนที่นึง
ล้างล้างตรงล่าง
โอ้โหหมดเลยเหรอ
เอาคุณจะกินทั้งกำโอ้
จะ
Happy
ตรงล่างดิ
กินทั้งกำเลยเหรอ
birthday to me
หนึ่ง
โอ้โหแล้วล้างไม่ตรงกันนะเพื่อน
ไม่ใช่ตรงนั้นกินไม่ได้
นั่งกินตรงนี้ก็ได้
ตรงล่างมีแต่ดินนะเว้ย
อร่อยครับอันนี้อร่อยอะกินบ่อย
รสชาติเป็นไงครับ
ขม ขม
ขมก็ยังกิน
ขมยังไม่หยุดนะ พูดขมมันก็ยังเอาเข้าปาก
ขม
ยิ่งกินยิ่งขม
ขม ขมไอ้
มากอร่อย
นี่ปัดปัดข้างหน่อยอ่าแม่
มากอร่อย
สังเกตคิวนะคนต่อไปนะครับก็คือทิวนะครับ
ทิว
คุณเลือกอะไร
ของผมก็อันนี้ฮะ
โอ้โห
อ๋อ
ถั่วฟักยาว
ถั่วฝักยาว
เจาะตรงกลางเลย
แต่แท้แท้
ไม่ต้องล้างหรอก
ไม่หลังทุกอันเลยนะ
อ้าว อันนี้อร่อยครับ
รสชาติเป็นไงครับ
ก็อร่อยดีครับ
อร่อยจัง
โอ้โหย
นี่ถ้ากินกับส้มตำอร่อยมากเลยครับดู
ติดคอ
ยองยอง
ตาย
ใครคนต่อไปครับ
ใครคนต่อไปแค่
เปลี่ยนตาจี
เนี่ยเราจะมากินพริกหยวกนะครับ
ดูเสียงดูเสียงดูเสียง
ขอให้ตาย
ฟังเสียง
โอ้ my god อันนี้ไม่มีอันนี้มี
นะหนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้กินของไม่เผ็ดนะ
โอ้ย
ผักไม่ใช่เรื่องตลก
ดมดิ
โอ้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ถึงกับได้กลิ่นพริกเลยทีเดียวอ่ะ
เปรี้ยวเหรอ
เนี่ยพริกหยวกครับผมกินไม่ไหวนะครับมันรสชาติมันเปรี้ยวกับเผ็ดนะครับผมยอมครับยอมนะยอมพริกหยวก ต่อไปนะครับเป็นตาซีนนะครับ
ครับผม
เลือกอะไร
ผักต้นหอมผักต้นเหม็นมีไหมผักต้นเหม็น
หอม
หอมจังเลย
ไม่ใช่
ล้างน้ำก่อน
ถั่ว ถั่วฝักยาวมันเคี้ยวไม่หมดเลย เยอะเหลือเกิน
กิน กินแบบนี้เลย
อันนี้เขาไว้กินกับเออข้าวหมูแดงใช่ไหม
อร่อยปะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นผักที่เอาไว้เสริมเสริมเพิ่ม
ครับ
อืมกับข้าวหมูแดง
กำลัง
เสริมแกร่งนะมันจะเพิ่มเอช
ไหนไหนลองหน่อย
พี บวกสิบ
ลองหน่อยนะ
ส่วนไปตาบอลนะครับเลือกอะไรครับ
โอเคมะเขือปอก
ครับต่อ
หนึ่งสองสามตังน้ำ มา
มาสั่นยังไง
หนึ่งเอาสอง
สองสาม
สาม
โอ้โห
กัดจะลึกบ้านน่ะจะ
หักครับ
โห
ลึกจะลึก
ก็กัดไปเลย
หัก
นี่
อันนี้เขาไว้กินกับพวกน้ำพริกครับ
ครับน้ำพริก
อร่อยปะ
นี่เหมือน
อร่อยไหมครับ
เหมือนเม็ดเลย
อร่อยไหม
เออก็มันเป็นเม็ดอะไปกินดิ
อืม รสชาติก็ไม่ขม
อ้าวแล้วคุณจะแหวกทำไม
รสชาติเป็นไง
ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
ขมแล้ว
ผมแล้วนี่วางเลย
ขมแล้ว ขมแล้ว เอาไว้ตรงแก้มมาเลยไม่ขมพอชิมปุ๊บขมเป๊บเลย
รสชาติมัน
ถ้ากินกับน้ำพริกอร่อยมากครับ
แล้วตอนนี้อร่อยไหม
ไม่ตอนนี้กินแบบนี้ไม่อร่อยขม
ต้องกินแบบนู้น
เออ
ตอนนี้เหลือสี่อย่างครับจะเลือกอะไรครับ
เอาผักคะน้า
นะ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 
ผักคะน้า
ไป
นะ
ก่อน
น้ำสกปรกไม่เอา
ไม่เอาใช้น้ำลายล้าง อูมามิ
เดี๋ยวน่าจะสีน่าจะเปลี่ยนไป
สัมภาษณ์ครับ คุณครับ เพื่อคนดู
เสียวเสียวพร้อมขึ้นเลย
อืม
ฮะ
อาจจะ
รสชาติเป็นไงครับ
ขม
ขม
ขมแล้วก็ครับ
อ่ะแล้วก็คัน
ผักคะน้าขมมากตอนแรกมันจะเค็มๆก่อนนะแล้วมันก็ไปขมแล้วแล้ว
หวาน
เมื่อกี้ จะอ้วกจริงๆอันนี้ไม่ไหวพอพอพอ
จะจริงครับ
ตอนนี้ก็เหลือสามอย่างนะครับ
ตอนนี้ก็
ตาเจ็บเอาไหน
มาละ
มาเลย
มา
มะละกอ
มาละปอกไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะกินมาละนะครับนี่
เฮ้ย
รสชาติน่าจะกรอบน่าดู
ครึ่งอันก็พอแล้วเจมส์ครึ่งอันพอแล้ว
เหมือนเลใช่ไหม
มัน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 ขมมากเลย
บ้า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 
เออข้างในเออน้ำมันไหลไปด้วยอ่ะ
น้ำอะไรอยู่
แล้วรสชาติคือมันกินไม่ได้นะมันไม่ได้แค่ของกินแน่ๆมันขมมากอ่ะ ต่อไปเหลือสองอย่างสุดท้ายนะครับ
สองอย่างสุดท้ายนะครับเอาเอาเลย
ครับผมด้วยไหว้เลยไหว้เลย
ทำไมครับ
มะเขือเทศ
อ๋อ อู้ว้าย
กินได้กินได้
นี่ครับ ลูกชุบนะลูกชุบ อันนี้อร่อยครับเพราะเขากินกันทุกร้านนะครับมันอร่อยมากครับดูจากสีหน้าสีนะครับอร่อยมากเลยครับ
มันไม่อร่อย
ยากก็นะครับไม่อยากของหวานผสมกันด้วย
กัดไม่เข้าอ่ะ
ไม่อร่อยเลย
ต่อไปตาบอลนะครับ
เหลืออยู่อันเดียวไม่ต้องเลือก เดี๋ยววันจะกินพริกอันนี้
เดี๋ยวผมจะกินเป็นเพื่อนบอลนะครับ
โอเค
เป็นเพื่อนบอล
พร้อมไหม
มา ห้า
หนึ่ง
สอง หนึ่ง
ห้า
อือหือ ตึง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 โยโย่คุณเผ็ดไหมครับ
เผ็ดที่สุด
รสชาติเป็นไงครับ
เผ็ดที่สุด
เผ็ดที่สุดเลย
มาแล้ว
มาแล้ว
มา
อะไรใคร
อะไร
แล้ว
มา
อะไรใครมา
พริก
น้ำเหรอวะน้ำอ่ะ
แม่มาเหรอ
น้ำ
อ๋อนี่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 น้ำน้ำ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอไม่ใช่
อันนี้นี่
อ้าวหมดแล้ว
แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการกินผักสด Vegetable Challenge ของพวกเรา พวกเราขอท้าต่อไปที่ช่องพี่แป๊ะดูดแหนมครับ
พี่แอริกะครับ แล้วก็พี่เบลขอบสนามนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บบ๊ายบาย
บ บ๊ายบา ย
Haa.